สวัสดีค่ะ วันนี้บ้านเลอค่านะคะ จะมานำเสนอวิธีการถักดอกรักแบบใหม่แบบสับ pattern ใหม่นะคะ ที่เวลาเอาไปประกอบดอกแล้วเนี่ย คงรูปสวยงามตามนี้เลยนะคะ ดอกรัก pattern นี้นะคะ ทางเลอค่าจะใช้เป็นตัวไหมซัมเมอร์ซอฟท์นะคะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มจาก คล้องไหมเป็นวงกลมนะคะ พันไหมค่ะ เป็นวงกลมค่ะ เริ่มต้นด้วยโซ่ 14 ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 เมื่อได้โซ่ 14 แล้ว ให้ ทิ่มลงตรงนี้นะคะ จำนวน 4 ครั้งค่ะ 1 พักไว้ 2 พักไว้ 3 พักไว้ 4 พักไว้นะคะ พอได้ 4 ครั้งแล้วเนี่ย เส้นไหมตรงนี้จะมีทั้งหมด 5 หลักค่ะ นับดูนะคะ 1 2 3 4 5 ก็จะได้ไหมทั้งหมด 5 หลักนะคะ แต่เราควักทั้งหมด 4 ครั้ง แล้วก็ดึงกลับทั้งหมดค่ะ ดึงกลับมาทั้งหมดนะคะ แล้วก็เว้นโซ่ไป 1 หลักนะคะ ข้ามมาโซ่หลักที่ 1 ที่ 2 ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็จิ้มลงไปเลยค่ะ ลงไปเลย ดึงไหมกลับหมดนะคะ ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้ เสร็จแล้วปุ๊บ เห็นหลักถัดไปไหมคะโซ่ จิ้มลงไป 1 ครั้งค่ะ ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ควักกลับหมดค่ะ ต่อไปพันหัวเข็มค่ะ พัน 1 ครั้งค่ะ ทำต่อไปนะคะ 1 ทำต่อไปค่ะ 2 ทำต่อไปค่ะ 3 ทั้งหมด 3 ครั้งแล้วใช่ไหมคะ เราจะเหลืออยู่โซ่อยู่เท่าไหร่ดูสังเกตนะคะ 1 2 3 เหลืออยู่ 3 ใช่ไหมคะ เราพันหัวเข็ม 1 ครั้งมาทั้งหมด 3 ครั้งแล้ว แล้วก็ลงไปอีก 1 ครั้งค่ะ พันหัวเข็มเหมือนกันนะคะ แต่คราวนี้เราจะดึงกลับหมดนะคะ ดึงกลับหมด ปึ้ง เพื่อลดขนาดลงนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บ ครั้งต่อไปที่เหลืออีก 2 โซ่ค่ะ อีก 2 โซ่นะคะ 1 2ค่ะ ทั้งหมด2ครั้งก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะนี่คือกลีบแรกนะคะต่อไปกลีบเราจะทำทั้งหมดเนี่ย5กลีบนะคะของกลีบดอกรัก ค่ะ ต่อไปก็คือขึ้นโซ่14ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ได้โซ่14แล้วถักเหมือนเช่นกลีบแรกเลยค่ะเริ่มนะคะ ช้าหน่อยรอผู้ที่เริ่มต้นด้วยนะคะ3 4ดึงกลับหมดค่ะ เห็นไหมเว้นไว้1แล้วก็ควักโซ่ถัดไป ค่ะ ดึงพัน1ครั้งไปอีก3ครั้งค่ะ1 2 3ครั้งถัดไปเหลือเท่าไหร่1 2 3ครั้งถัดไปก็พัน1ครั้งเหมือนกันแต่ทีนี้ควักกลับหมดค่ะ ควักกลับหมดนะคะแล้วก็ครั้งต่อไป ทำ โอเค เนี่ยค่ะ เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบ5กลีบนะคะ ค่ะโอเคงั้นเราตัดมาดูที่ตอนที่ครบ5กลีบแล้วเลยนะ บ้านเลอค่าทำไว้แล้วเพื่อให้ดู นะคะ นี่กรณีที่ครบ5แล้วทำยังไงต่อ นะคะ เมื่อครบ5แล้วเป็นการเชื่อมดอกนะคะ เห็นรูตรงนี้ไหมคะ ทิ่มลงไปเลยค่ะ รอหอดึงมาหมด เสร็จปุ๊บ ต่อด้วยโซ่6ค่ะ1 2 3 4 5 6นี่นะคะพอโซ่6แล้วเนี่ยจะบรรจบมาตรงนี้จะเท่ากันกับรูตรงนี้ เพื่อนๆเห็นรูตรงนี้ไหมคะใช้หัวเข็มค่ะ เมื่อได้โซ่ครบ6แล้วนะคะใช้หัวเข็มจิ้มลงค่ะ1สอดให้ครบทั้ง5กลีบ เอาให้ครบทั้ง5กลีบเลยนะคะทิศทางเดียวกัน แบบนี้ค่ะดึงไปเลย ทิศทางเดียวกันแล้วก็ควัก ไหมดึงกลับมา ดึงขออภัยค่ะมือชนเสา ดึงกลับมาหมดนะคะแบบนี้ ดึงให้แน่นพอประมาณนะคะ พอลักษณะดึง เพื่อกระชับให้กลีบเขารวมเข้าด้วยกันมัดรวมมางั้น แล้วก็ดึงกลับมาดึงอีกหน่อย ถักซ้ำอีกนิดนึงกันไหมรุ่ยตอนนี้ค่ะเสร็จแล้วให้เพื่อนๆตัดไหมได้เลยค่ะ เมื่อได้ลักษณะนี้แล้วก็ถอดหัวเข็มออกนะคะ มันจะได้แบบนี้ตอนถักเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใช้มือนะคะคลี่ กลีบออก ให้ สวยงาม นิ้วโป้งเรานี่แหละค่ะบีบนิดนึง เสร็จแล้วกระบวนการตรงนี้เนี่ยหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ไม่ชอบลักษณะฟูๆแบบนี้ก็สามารถใช้เครื่องหนีบผมอะค่ะหนีบตามกลีบแบบนี้ค่ะทีละกลีบทีละกลีบทีละกลีบได้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยหนีบเสร็จแล้วปุ๊บให้นำไฟแช็กค่ะมาลนเร็วๆก็จะได้กลีบดอกรักที่คมมากยิ่งขึ้นนะคะเห็นไหม ข้อดีของไหมซัมเมอร์ที่ใช้ถักดอกรักก็คือเขาจะมีความฟูค่ะมีความฟูมีความขึ้นรูปตั้งนะคะดอกรักเราก็จะไม่บิดเบี้ยวเวลา เราจะไปประกอบดอกนะคะนี่คือข้อดีของไหมซัมเมอร์แนะนำนะคะใช้สีขาวหรือสีครีมหรือสีใดๆก็ได้ที่เราชอบนะคะ เพื่อนๆลองดูนะคะแบบใหม่ ถักมาหลายแต่ pattern นี้รู้สึกว่า ตัวเขาเนี่ยจะมีความสูงชะลูดเรียวยาวถ้าเป็นหนีบจะสวยกว่านี้นะคะพอดีว่าวันนี้อัดคลิปอยู่นอกสถานที่ไม่ได้เอาอุปกรณ์หนีบมาต้องกราบขออภัยด้วยนะคะอ้าว เพื่อนๆสนใจเทคนิคด้านใดอีกคอมเมนต์มาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะสุดท้ายแล้วก็ขอบพระคุณมากสำหรับการติดตามรับชมของเพื่อนๆทุกท่านนะคะกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งตอนนี้ใกล้จะครบ 1,000 คนแล้วดีใจมากๆเลยค่ะที่สถานีแห่งนี้เป็นสถานีศูนย์รวมแห่งผู้ที่สนใจทำงานด้านงานฝีมือบ้านเลอค่ายินดีแบ่งปันเสมอนะคะไม่ต้องเกรงใจนะหากติดขัดหรือสงสัยประการใดมีคำถามทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะบ้านเลอค่ายินดีแบ่งปันนะคะ บางทีบ้านเลอค่าอัดคลิปไปก็เอาไว้ดูบางทีก็นานๆได้กลับมาถักก็ลืมก็กลับมาดูก็เป็นประโยชน์แล้วก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งค่ะที่คลิปเหล่านี้ของบ้านเลอค่าเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมนะคะโอเคคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ